เจ้าค่ะ ตอนที่บังช่วย
ตะเบ็ดงอลงล่าง ด้านของงอลงเป็น
จอ
หรือเอาง่ายๆก็อย่างนี้ก็ได้หรือบ้าง
ได้แล้วลุง
ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ตัดห่างๆตัดที่นู่น
ไม่ได้ต้องเอาออกเลย
ตัดที่นู่นแล้วก็ให้ทะลุลากออกมาเลยลากเชือกออกมา
เบ็ดตาใหญ่ไหม
เบ็ดอู้ ทางตาใหญ่ทางเงียงมันทอดยาก
เอ็นดูมันแล้ว
เอาไปนี่ว่าหรือบางง่ายมันทะลุไหม
ระวังมือ
แต่ถ้าว่ามันทะลุง่าย
ไปข้างหลังเลยอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว งัดขึ้นเลย
ทนหน่อยลูกมึงก็เจ็บมาเป็นชั่วโมงแล้ว ไม่ออกแล้วเนาะ
โอ้
ตาใหญ่ไหม
มันที่มันเหนียวด้วยตรงนั้นมันมีกระดูก
เละเลย
แควกเอาอะไรแควก
ช่วยก่อน
จับให้ลึกให้ลึกไปเลยเบ็ดจับให้ลึกไปเลยมันจะได้หมุนได้ จับเบ็ดให้ลึกไปเลย
เหล็กครับเบ็ดใช่ครับ
เออ
ง่าปากง่าปาก
แล้วไหนเบ็ดคันเบ็ดอยู่ไหน
นั่น
เอาครีมนะ
อยู่ที่กับเหล็ก
อ๋อนั่น
เอานะเดี๋ยวเหล็กออกแล้วนะ อันนี้ดูแล้วเหล็กออก
งัด
อ๋อนั่นไงนิดเดียวเองนี่ติดพูดถึง ยอดเจาะลงไปนะ
นิดเดียวแต่ว่ามันทุกไอ้กระดูกด้วยนะของกระดูกไว้อะ นั่นแหละเรื่องของเรื่อง
ยืดไม่เป็นไรหรอกพี่ไป 1 2 3
<laughs>